ฮัลโหลทุกคน เราจะทำตามสัญญานะคะ วันนี้ checkpoint ทั้งหมด 4 ห้อง ห้องที่ 3 ของวันนี้เป็นห้องที่เพิ่งรับกุญแจใหม่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ได้เคลียร์เงินคุยกับเจ้าของเก่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเข้าไปแล้วนะคะ ถึงจะไลฟ์ได้ โอเคไหมอ่ะ ให้คุณมาดูพร้อมกันนะคะ ว่าห้องจะเป็นยังไง ไม่ spoil นะ ไม่ spoil รอพวกคุณเข้ามาก่อนนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดไหมวันนี้เรามา unlock ห้องนะคะ มาดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่า อันนี้มันเป็นห้องที่มันมีของด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องรอขนย้ายของออกด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะให้ดูสภาพภายในกันก่อนว่า โอเค ในสภาพแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ไปประเมิน ค่าปรับปรุงซ่อมแซมเนาะอ่ะ โอเค สวัสดีสวัสดีค่ะคุณเนตรเอ้ยคุณฝนไม่ค่อยเห็นคุณเนตรเลยป่ะคะ เอาจะถอดรองเท้าด้วยนะเนี่ย นะอันนี้เดี๋ยวดูสภาพห้องก่อนนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างแต่เบื้องต้นนะคะ ห้องนี้คือเหล็กดัดมีแล้วนะคะอ่ะโอเค หมดงานเหล็กดัดไปนะ แล้วก็ เป็นประตูเขาเรียกอะไรนะมีเนียมด้วยนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่สภาพห้องเป็นไง อ่ะทุกคนให้กี่คะแนน สภาพห้องให้กี่คะแนนคะ นะถือว่ารอบนี้ถือว่าไม่ต้องปาดน้ำตานะคะ ไม่ต้องปาดน้ำตา นี่คือสภาพห้องที่ได้รับมอบนะคะ ในวันนี้ในห้องแรกนะห้อง วันนี้ห้องนี้เราผ่านพ้นไปนะคะ โอเคไหมมีแอร์มีของนะ เดิมห้องนี้เขาปล่อยเช่าค่ะ แล้วก็รอผู้เช่าเก่าออกนะคะ ถือว่าไม่โหดร้ายเนาะ ไม่โหดร้ายทารุณครูมากนักนะไม่โหดร้ายทารุณครูมาก แต่น่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วเพราะครูเห็นว่าแบบพื้นมันเปียกทุกคนเห็นปะเดี๋ยวต้อง มางานซ่อมกันนะคะ ทุกคนว่าไงนี่ให้กี่คะแนน1 ถึง 5พวกคุณให้กี่คะแนนสำหรับอันนี้ ให้กี่คะแนนคะ ให้กี่คะแนนไหนบอกคุณหน่อยเลยดูหัวดิหัว เปียกมาก นะอ่ะ พวกคุณว่าไงกันคะสำหรับ unlock ห้อง ที่เพิ่งรับมอบในวันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยว renovate อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าจะ ทำอะไรบ้างนะคะ เบื้องต้นก็คือมีเหล็กดัดแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวระเบียงเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ดิหน้าต่างมีเนียมแล้ว แต่ตามสไตล์ค่ะตรงนี้ครูก็น่าจะก่อเป็นเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อซักล้าง แล้วก็พื้นที่ที่เห็นอยู่อะค่ะ มันยังปูไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องปูทับหรือไม่ก็ น่าจะเลาะออกค่ะ ไม่ปูทับ อันนี้น่าจะเลาะออกเพราะว่ามันไม่เสมอ แล้วก็ แต่ก่อนอื่นก่อนใดที่จะเริ่มทำอะค่ะ จะต้องซ่อมปัญหาน้ำรั่วนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ครูก็ยังไม่เห็นนะว่ามันรั่วตรงไหน แต่ว่าเดี๋ยวต้องช่างมาดูต่อ แต่ว่าก็ประมาณนี้ แล้วก็พื้นเดี๋ยวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ พวกคุณดูกันเงียบมากเลย ไม่หัวใจไม่คอมเมนต์เลยนะ ไหนช่วยครูหน่อยสิว่าพวกคุณให้งบปรับปรุงซ่อมแซมห้องนี้เท่าไหร่นะคะจากสภาพประมาณนี้นะ จะได้เรียนรู้ร่วมกันนะ เรียนรู้ร่วมกัน แต่ถือว่าโอเคเลยค่ะ ตัวโครงสร้างเองอ่ะไม่ได้เสียอะไร ก็มีงานซ่อม ท่อน้ำนี่แหละที่แจ้งพวกคุณไป แต่ครูก็ยังไม่เห็นนะ หรือว่าเขาแค่ล้างก็ไม่รู้อ่ะ ต้องลองเปิดดู ต้องลองเปิดดู เปิดไม่ออก เพราะว่าแต่ว่ารู้สึกว่าแบบตรงนั้นอ่ะมันมีแบบรอยนิดๆนะคะ ก็น่าจะมีรอยรั่วอยู่ หลักๆของอันนี้น่าจะต้องเก็บสีค่ะ ต้องทำสีใหม่นะคะ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ พวกนี้มันเป็น built-in นะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนเก็บสีก็จะมีน่าจะต้องทำเพิ่มนะ ก็ประมาณนี้ถือว่าไม่เลวร้ายเนาะถือว่าไม่เลวร้ายไม่ทำร้ายใจจิตใจมากนะ ไม่เหมือนห้องที่ผ่านๆมาที่แบบว่า โอ้ นะคะ ห้องนี้น่าจะเหลือแค่งานเก็บสีค่ะ แล้วก็ทำให้สวยเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยมีงานซ่อมแล้วนะทำให้สวย ซึ่งเฟอร์นิเจอร์นี่ของ N Concept ด้วยนะ ก็โอเคเลยก็ดีนะคะอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ถ้าสมมติว่าเราประมูลห้องมาแล้วเราเจอของอย่างจริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราซื้อห้องกรมบังคับคดีมาไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ของของเรานะคะอันนี้ครูต้องชี้แจงให้ฟังอีกทีนึงว่าเวลาที่คุณเปิดห้องมา คุณประมูลมาจริงๆสิ่งที่คุณได้รับก็คือตัวบ้าน ตัวโครงสร้าง แต่ว่าไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้นะคะ รวมถึงจริงๆก็คือรวมแอร์ด้วย มันไม่ใช่ของของเราค่ะ มันขึ้นอยู่กับการเจรจาว่าโอเคเจ้าของเก่าจะเอาไปไหมหรือจะยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็แล้วแต่เคสนะว่าพวกคุณจะเจรจาให้สี่นะ สวัสดีค่ะคุณโยเนาะให้สี่เนาะใช่มันขึ้นอยู่กับคุณเจรจาเอาค่ะว่ามาลงตัวที่เท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆอย่างสมมุติว่าเรารื้อแอร์ออก ค่ารื้อแอร์แล้วก็ติดแอร์ใหม่ก็จะอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 นะคะ รวมถึงการรื้อเฟอร์นิเจอร์ติดตั้งที่มันติดกับผนังแบบนี้ด้วยนะคะ มันมีค่าใช้จ่ายในการย้ายออก ส่วนใหญ่ตอนแรกก็จะต้องเสนอไปก่อนค่ะว่าจะเสนอที่เท่าไหร่ แล้ว happy ทั้งสองฝ่ายไหม ถ้าไม่ก็ให้เขายกไปได้ไม่มีปัญหานะ มันอาจารย์นั่งสบายไหม วันนี้อันนี้ไม่เหนื่อยอาจารย์ตั้มนั่งสบายนะคะให้ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยนั่งชิลได้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับ ห้อง unbox วันนี้ เรียกว่า เหนือความคาดหมาย <laughs> เรียกว่าเหนือความคาดหมายค่ะ คือจริงๆก่อนซื้อจะแอบเล่าให้ฟังว่าแอบมาส่องแล้ว แล้ววันที่มาสืบอะค่ะ ห้องนี้มันเป็นห้องร้าง ห้องว่าง ปรากฏว่าผ่านไปไม่ถึง1เดือนนะคะ ห้องนี้มีคนอยู่ ซึ่งคนอยู่เป็นคนเช่า เรื่องราวสตอรี่ก็แบบ ก็ประมาณนึงนะ คือคนเช่าก็ทำไว้เยอะนะคะ ก็ไม่ได้รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยคุยเจรจาตกลงกันไป ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ได้รับห้องแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นในสภาพที่ น่าพอใจ ทำไม่เยอะนะคะ เหลือแค่เก็บงานสีแล้วก็นิดเดียวเลยค่ะ ก็สามารถทำขายได้แล้ว เพราะว่ายิ่งไม่มีอันไหนที่ไม่มีงานเหล็กดัดด้วยเนี่ย จะบอกว่าประหยัดงบคุณไปได้เยอะ เพราะว่าเหล็กดัดอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 25,000 ขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณหน้าต่างนะคะ แล้วก็ปริมาณเหล็กที่ใช้ ดังนั้นเนี่ย ถือว่าอันนี้ก็ ให้4คะแนนตามที่คุณโยว่าถือว่าดีค่ะ ถือว่าดีเลยนะ ก็ทำไม่ยากนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวครูจะต้องขอตัวก่อนนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งห้องที่นัดเขาไว้แล้วเดี๋ยวจะต้องเจรจาให้ค่าขนย้าย แล้วก็รับกุญแจวันนี้ แล้วเราไปเปิดห้องที่2ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว น่าจะประมาณ บ่ายสองครึ่งแหละที่บอกคุณไว้ สำหรับวันนี้ห้องที่3 Check Point ของเราสำเร็จดูดีทำไม่เยอะ <laughs> ดีใจกับครูด้วยสิ โอเคนะ แต่ก็คืออย่างเงี้ยครูจะบอกคุณไว้ว่าจริงๆก่อนลงทุนเรากำหนดงบประมาณแล้วแหละว่ามันต้องซ่อมประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าคุณเปิดมาแล้วมันทำไม่เยอะ นั่นแสดงว่าอะไร นั่นแสดงว่าคุณได้โบนัสนะคะ นั่นแสดงว่าคุณได้โบนัส แสดงว่าสมมติเรากันงบไว้สัก 40,000 ที่จะปรับปรุง พอดูแล้วโอ้ห้องนี้ทำแค่10,000เดียว แสดงว่าอีก 30,000 คืออะไรจ๊ะ ห่างโบนัสที่นอกเหนือกับกำไรค่ะโอเคไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันต้องทำเยอะกว่ากันแน่นอนแหละนะ มันก็จะแบบเศร้านิดนึงนะคะ หรือทำพอดี ถึงต่อให้แบบตั้งงบไว้ 40,000 ทำ 35,000 ก็ยังรู้สึกแบบ คือข้อดีของการที่ห้องมันค่อนข้างพร้อมอะค่ะ มันทำให้แค่เราทำความสะอาดเนี่ย ตัวเขาก็ขายตัวเองได้ไปแล้วส่วนหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่เราเลือกของทำเลดีมาตั้งแต่แรก ดังนั้นเนี่ย มันจะขายตัวเองได้ในส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแค่ทำให้มันแบบ แค่คนเปิดประตูห้องมาแล้วร้องว้าว แล้วเอาเลยแค่นั้นเองนะ อ่ะ โอเค ทุกคนพร้อมกันนะคะ เจอกันประมาณ บ่ายสองครึ่ง กับอีกห้องหนึ่งเป็นห้องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ถือว่าห้องนี้ให้กำลังใจครู แต่ไม่รู้ห้องถัดไปจะเป็นยังไงนะ อวยพรให้ครูด้วย ไปละ บ๊ายบาย